สบายดี สุขสบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีเด้อ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีมื้อวันอังคารวันจันทร์เนาะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง วันนี้ออกมาตั้งแต่เช้าๆ ออกมานา เพราะว่าอยากมาดูธรรมชาติตอนเช้ากับบรรยากาศเย็นๆ พี่น้อง บรรยากาศดีดีตอนเช้านะ เพราะว่าเฮาอยู่กลางป่า กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนา มาดูบ้านที่กำลังจะเสร็จ อาจจะเสร็จภายในอีก 2 วันหรือ 3 วันนี้นะคะ เพราะว่ามื้อนี้ช่างกระจกนัดมื้อนี้แหละ สิมาติดกระจก น่าจะติดกระจกแล้วมื้อนี้ละเนาะ กะติดกระจกแล้ว แล้วก็เฮ็ดแท็งก์น้ำ แต่ก็เบิดหลายพี่น้อง ของมันแพงเดี๋ยวนี้นะ อิหยังก็แพง เอะอะเข้าฮ้านก็เบิดหมื่นสองหมื่น เดี๋ยวจะพาไปดูชม เปิดไฟให้แล้วนะคะ ไฟก็ได้ต่อคักถาวร ก็จะเปิดให้เบิ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวดูบรรยากาศบ้านที่แสนสวยงาม สีงามบ่พี่น้อง มาเบิ่ง เป็นสีเบาๆ นะคะ บรรยากาศโคกหนองนาจ้า ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถดำ ยังบ่ได้เคลียร์ดอกพี่น้อง เพราะว่าช่างยังเฮ็ดบ่แล้ว ช่างแล้วจั่งสิเคลียร์ความสะอาดแล้วกะส่ำนี้ล่ะจ้า หน้าบ้านนี่จริงๆ ก็เสร็จแล้วแหละ แต่กะบ่แน่อาจก็สิบ่ได้เฮ็ด เพราะว่างบมันบานปลายโพด ของมันแพงซุมื้อนี้ อิหยังก็แพง ขนาดสีทาบ้านนี่ยังแพง แพงคัก กระปุกหนึ่งกะ 1,400 1,500 2,000 กระปุกน้อยๆ นี่ก็ได้ เพิ่นเอาไปซื้อของอยู่สุวรรณีก็รอบหนึ่ง รอบหนึ่งก็เป็นถูกๆ พี่น้อง นี่จ้ะ บรรยากาศ สีก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สีสบายตา แต่เสายังไม่ได้ทานะ เสาก็สิทาเป็นสีเข้มๆ ให้มันตัดเนาะ ส่วนหน้าต่างก็สิเฮ็ดเป็นออกโทนแบบดำๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราติดกระจกมันก็สิแบบ เดี๋ยวช่างต้องมาเก็บสีอีกรอบหนึ่ง สีหน้าต่าง เพราะว่ามันเลอะ ต้องได้เก็บอีกรอบ หน้าต่าง ที่จริงมันต้องทาผนังก่อนค่อยทาหน้าต่างเนาะ จริงๆ แล้วอะ ช่างเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วดอกเนาะ ไปดูข้างในกันเด้อ มื้อนี้ช่างกระจกมาติดกะสีสวยงามนะคะ พื้นบ้านสวยบ่พี่น้อง ก็ลายประมาณนี้แหละ หรือว่ามันจะลายตาโพด บ่ลายตาแล้วพี่น้อง เบิ่งแล้วงามแบบนี้ เห็นบ่ สดใสดี เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเฮาทาสีบ้านเข้าไปมันสิงาม เพราะว่าสีบ้านนี่พอลล่าเลือกสีที่ จะได้ทาใหม่อีกรอบหนึ่ง มันเป็นสีใหม่ที่ออกเป็นสีโทนแบบเข้มๆ แล้วพอใส่กระจก ขอบกระจกเป็นขอบสีดำนะ สีงาม อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์สำหรับล้างถ้วยล้างจานค่ะ ทำไมเลือกเคาน์เตอร์สีนี้ เพราะว่าชอบสีนี้จ้ะ ข้างในสิได้ทาสีเป็นสีควันบุหรี่แล้วเป็นสีขาว อันนี้เป็นสีรองพื้นซื่อๆ ยังไม่ได้แล้ว ก็จะเป็นสีควันบุหรี่แบบว่า เป็นสีขาวควันบุหรี่อะนะ ดูสิ นี่คล้ายๆ กับสีตัวเทิงนี่ มันบ่ได้เป็นสีขาวเลยเนาะ คันเฮาเบิ่งในกล้องมันเหมือนสีขาวฟ้านะ แต่ที่จริงแล้วเป็นสีควันบุหรี่ แล้วก็ขอบบัวเราก็จะ ขอบบัวนี่ก็สิใส่สีออกทองๆ จักหน่อย สวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะ ประมาณนี้นะ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อก็แล้วแล้ว นี่ พื้นผนังค่ะ ประมาณนี้นะฮะ เพิ่นกำลังเริ่มลงสี ผนังนางเฮ็ดเรียบจิ๊บ นางบ่ได้เฮ็ดเป็นหลุมเนาะ เพราะมันเป็นหลังเล็กๆ หลอดไฟนี่ก็ซื้อมา นางสั่งมาจากลาซาด้านะ ก็หลอด 69 บาท แต่ก็สว่างคักขนาด รอบบ้านนะก็ติดเป็นกันเด้ เราติดไฟตาแมวกัน แนมเข้ามานี่ก็สิเห็นงาม ประมาณนี้แหละค่ะ มื้อนี้ช่างก็สิได้มาติดกระจกให้คุณหนุ่มให้มันเสร็จนะครับ อันนี้ห้องนอนของพวกข้าพี่น้อง นี่ ผ้าม่านมันได้สั่งดอก เงินบ่มี เพราะว่าไปสวนนี้มันก็เบิด 14,000 15,000 ไปมื้อก่อนน่ะก็เบิด 15,000 แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ ซื้ออีหยังวะ มื้อนั้นนะไปซื้อหยังเนาะ ก็เบิดหมื่นปลาย จ่ายค่าถมดินเขาเจ้าก็หมื่น แล้วก็ซื้อของกิ๊กๆ จ๊อกๆ เข้ามานี่ก็เบิดหลายได้สีเนี่ย เบิ่งน้องสีถังแค่นี้ถังละ 2,000 ปลาย สีโฟร์ซีซั่น อันนี้เป็นอุปกรณ์ห้องน้ำ มีชั้นวาง แล้วก็มีฝักบัว นี่เป็นฝักบัว ฝักบัว เป็นห้องนอนนะคะ ทุกๆ ห้องนางจะใส่ตัวดูดแล้วก็ใส่ไฟสี่หลอด แต่ว่าสามารถปิดได้เทื่อละสองหรือเทื่อละ บ่ได้ปิดทีเดียว เพราะว่าเผื่อเราอยากนอนแบบ พอลล่าเป็นคนเปิด เป็นคนนอนสว่างนะ เป็นคนนอนแบบนอนสว่างแน่ อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็ทะลุห้องน้ำในตัวนี่ นางไปซื้อบัวมา แล้วก็ทะลุน้ำในตัว อยู่ที่ว่าช่างเฮ็ดแล้ว แท้จริงแล้วเพิ่นก็ทำความสะอาดให้เนาะ มันเฮ็ดบ่ยาก ทำความสะอาดบ่ยากดอก มันเป็นผงของฝุ่นเพิ่นขัดซื่อๆ อันนี้เป็นกระจก อันนี้ไว้เครื่องสำอางก็ได้ อะไรก็ได้นะคะ พี่น้องถามว่าเพิ่นติดตะกะโลถืกหลายอยู่บ่ ถืกอยู่พี่น้อง เป็นแนว เป็นแบบรูปแบบนี้เด้ แผ่น เป็นแผ่นรูปแบบนี้ เป็นทรงยาว นี่ มันก็สวย แต่ว่าบางคนว่า โอ้ ทำไมต้องเอาขาวดำมาซั่น แต่นางก็มักเด้ ขาวดำ ถ้าเบิ่งแบบทำความสะอาดแล้วนั่นแหละ ก็ติดกว้าง นี่เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำส่วนตัวสำหรับนางพอลล่า มื้อนี้ช่างกระจกสิมาติดกระจกตรงนี้แหละค่ะ ติดกั้นบ่อนอาบน้ำของเรา เพราะว่าเวลาอาบน้ำมันจะได้บ่มาต้องมาเลอะไอ้ชักโครก เวลาเข้าห้องน้ำก็ตรงนี้บ่เปียก มันก็สะดวกสบาย บางคนส่วนใหญ่ทางลาวเจ้าสิบ่ค่อยเฮ็ดกันดอก เจ้าสิเฮ็ดแบบนี้แหละ อาบน้ำมันก็เลอะเทอะฮอดชักโครกฮอดอีหยัง ก็เปื้อนเปื้อะเวลาเข้าห้องน้ำ แต่ว่านางมักแบบนี้ นางก็กั้น นี่ พื้น ก็คนเฮามักบ่คือกันนั่นแหละเนาะ อันนี้เป็นลาย เห็นปะ คนก็มักบ่คือกันจังซี่แหละ ข้างหน้าก็จะเป็นลานจอดรถ ลานจอดรถก็ข้างหน้าแหละ หมุน โค้งหมุน แต่หน้าบ้านนี่อาจจะได้พักไว้สักก่อน อีกไม่กี่วันก็จะได้ขึ้นอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันจะเสร็จแล้วหั้นเด้ ข้างบนนางก็ติดไฟคือกัน คนลาวก่อนยังมีไฟติดหรอก มีแต่นางเลยติด เพราะว่าเวลาแนมเข้ามารถขับผ่านมองเข้ามามันสิโดดเด่นนะคะ แต่ว่ามันบ่ทันได้มีหน้าบ้านเนาะ คันมีหน้าบ้านมันแฮ่งสิงามพี่น้อง มันหากก็ได้ส่ำนี้ มันได้มีหน้าบ้าน มีหน้าบ้านแฮ่งสิงาม แต่ก็เบิดหลายแสนนะพี่น้องเอ้ย เห็นว่าส่ำนี้ก็ได้ ของมันแพงเสมอสร้างบ้านอิหยังกับ อันนี้ข้างนอกจะเป็นแท็งก์น้ำ เบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดนี่นะ สิบ่ได้มุงหลังคา โอ๊ย บ่มุงก็ได้ดอก มุงหลายกะเปลือง ตั้งเทเลอร์โลด ซอยหยัง มุงแต่บ่อนห้องน้ำซื่อๆ ก็พอ เป็นห้องน้ำสำหรับข้างนอก เข้าแบบสะดวกสบาย แขกคนมาอิหยังกะ อันนั้นอยู่ข้างในสำหรับเราอยู่ผู้เดียว แบบว่าเฮาย้านอยู่ผู้เดียวก็บ่ต้องออกมาข้างนอก อันนี้ก็จะได้ปูกระเบื้องเหมือนกัน อันนี้ห้องน้ำสำหรับคนเข้าข้างนอกเนาะ ปิดตัวดูดอากาศให้คักแน่ ข้างบนก็จะเป็นแท็งก์น้ำ เห็นบ่ไฟพี่น้อง สีสวยบ่พี่น้อง สบายตาดีเนาะ มันเป็นสีควันบุหรี่ เทาๆ ควันบุหรี่ สบายหูสบายตาดี รอเบิ่งเด้อวันนี้พี่น้อง รอชมผลงานการติดกระจก เพราะว่าช่างจะมาติดกระจก มันเผาข่อยนี่สิเบิดแล้วล่ะ เขาเจ้าลักก่นมันเผาข่อยสิเบิดแล้ว สิฮอดมื้อขึ้นเฮือนอยู่บ่คะ เด็กน้อยขวดกินสิเบิดเลย สวนมันกำลังเขียวงาม หมากซังงัวหลาย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเช้าตะเว็นทันขึ้นอยู่ที่บ้านสวนของเฮา มื้อนี้อาจสิได้มุงหลังคาตูบ แล้วก็สิได้ย้ายตูบออกมาไว้อีกบ่อนใหม่ อยู่ทางเข้าพี้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นห้องน้ำแล้ว ก็สิปลูกต้นไม้ นางยังจะตกแต่งสวนอีกเยอะนะคะ ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่แล้ว เพราะว่าสิเป็นพริกเป็นหยังกะใหญ่งาม บ้านฉันถึงจะเป็นบ้านนอก นางตื่นนอนนางพันในล่าง ฟ้าวออกมา เพราะว่ามันบรรยากาศมันดียามมื้อเช้าเนาะ ฉันจะบอกว่าอากาศแจ่มใส เด็กน้อยยังบ่ได้เก็บอุปกรณ์ปลูกมันอยู่ พี่น้องจ้า คันซั้นก็สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณสุผู้สุคนนะคะ ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีจ้า